สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เสียงสับปกปกลุงเสือเห็ดอะไรกินเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลาบเนื้อแล้วแล้วจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้มาแล้วหอมมาทันได้ล่างนะ
ไปล้างตัว
ล้างผักหอมให้ลุงเสือก่อน
นี่แหละผักกระเดากินกันยังกระแสบทะลวก
โอ้ยแซ่บละคมปานนั้นหาว่าวเถาว่าแซ่บนะ
ขมโมขมแสบผักกระเดา
โอ้พริกป่นเอา
หาจองแล้วหาซ่อนแล้ว
ข้าวคั่วก็ได้
ครับไปตกไปทางใดเนาะพูดได้เนาะ
โอ้เบิ่งเขาจะยามเอาลุงเลลงไปไต่แล้วเนาะ
สิหวานสิได้มันก็ธรรมชาติมันแหละนี่
บ่เจ็ดมันเว้าโอ้ก้อยเนื้อพี่น้อง
ว้าย บ่มีฮอด
บ่เห็นทอดอันนั้นลุงเล่
เลือดกับเพียบ่มี เพราะว่าบ่เห็นหยังว่า จากสิตกของผู้ใดแล้ว
ลงหน้าลงหลังอยู่หั่นน่ะติ
ยาเราคอยใส่บีแล้ว อืม
ต้มน่ะ
นี่แหละเขาเอิ้นก้อยบาดนี้
อืม
ก้อยขม ต้มแซ่บ โอ้ใส่หลายก็บ่คักได้หอมก็ได้ โอ้หอมหอม มาเอาเด้อผักกระเดานั่น
ทุบตะไคร้ใส่
เอาใส่ถุงไปให้ย่านำแหน่
อันไหน
ผักกระเดา
กระเดาดิบนะ
กระเดาสุกหั่นละ เขาต้มมาใหม่ก็ได้ดอกแป๊บเดียวนึง
ต้มเนื้อเลย
เอาข้าวต้มนั่นแหละ
ต้มกระดูกนะ แซ่บนะหาถุง
อืม
แซ่บขนาด กำลัง
ฮะยัง กำลัง
กระดูก
ปรุง
กระดูกนะคะก็จะแบ่งไปให้ย่าต้มด้วยนะคะ ตักแบ่งไปให้ย่าก่อนนะคะ ย่าบอกปูกินแล้วนะยังแต่ย่ายังไม่กิน ผักกระเดาพี่น้องพูนะลาบเนื้อคมเลยยังมีผักกระเดาอีกอยู่
โอ้ย
สะเดาลวกนะคะ ลุงเสือลวกเอาใหม่ว่าซั่น กะละมัง
นี่ยัง
กะละมัง
ไปไปดูเอาดอก
มีแต่อย่างนะ
ตัวนั้นไปให้เบะมันบ่
อืม
อืมตัวนี้เอาไว้
โอ้เนื้อท่านเอาไปใส่ตู้เย็นเด้อสิลืมเด้อนี่
ใส่ถุงมัน
ถุงมันไหน
ถุงเนื้อ
นี่ โอ้
มา
เอาเอาเข้าไปไว้ก่อนไป เอาเข้าไปไว้ก็ได้กระดูกไว้ต้ม กับข้าวลงไปส่งย่านะคะ เอฟ ซี นะคะก็ ลาบเนื้อนะคะลุงเสือก้อยเนาะก้อยไม่ใช่ลาบนะคะถ้าลาบต้องใส่เพียใส่ เลือดนะคะอันนี้ก้อยนะคะ ก้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะไม่ต้องให้ย่าทำนะคะแล้วก็เป็นพวกกระดูกพวกเนื้อเศษนะคะ เอามาให้ย่าต้มเปื่อยนะคะ อืมลีโอลีโอ อืม อ้าย คนน่ะจักแมวจักหมาแลน ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงติ
อืม
โอ้รอบนี้คือมีติบใหญ่
ติดง่ายหาหกเจ็ดง่าย
เอา อันนี้ลาบโอ้ก้อยแม่นบ่มีอันนั้นบ่มีเพีย
อืม
จักถุงเพียถุงเลือดเพิ่นไปอยู่ไสใด
คืออย่างงัวมาแต่ใส่
กระดูกมันน่ะเอามาให้เจ้าต้ม
อืมอัน ไม่เคยเห็น
ซุ่มลุงเล่หั่นแหละ
ว่า
อืม งัวน้อย
เอาหลายคนไหนล่ะ
สองร้อยห้าสิบ ปันกันสี่พูดโอสี่เออพูดหนึ่งปันกันสี่ คนละสองร้อยห้าสิบ งัวน้อยก็เจ้าเฮ็ดเจ็ดพูด
อืม
โอ้รุ่นนี้ก็มีติบใหญ่เบะ
นี่จะติดไง
บ่ตอกยาวคือว่าติ
ใหม่ไปเอา หน้ามาก่อนหั่นล่ะแต่ว่าบ่มันบ่ถือ
โอ้
นิดเดียวบ่แล้ว
เอา
มันรีบ
บ่
ต้องมาเอาใส่ใหม่
อืม
นี่ ติดอีสุนแน่
บ่
คือว่าประคำ
โอ้
กินน้อยอ่ะไม่เยอะไม่กินไง
อืม นะมาส่งกับข้าวแล้ว ส่งกับข้าวย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าก็ กำลัง นะคะตัดอ่าก้นนะคะตัดตุติ๊บนะคะพี่น้อง ใส่ก้นมันนะคะ อืม ส่งกับข้าวยาเรียบร้อยแล้วก็จะกลับเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ